เจนนิเฟอร์โลเปซอีกแล้ว
เฮ้สไปรท์สไปรท์บ้างหรือเปล่าเฮ้สไปรท์สไปรท์บ้าง เฮ้สไปรท์สไปรท์บ้างหรือเปล่าเฮ้สไปรท์สไปรท์บ้าง สวัสดีค่ะและนี่ก็คือรายการสับปะรดเฮ้บะเฮ้บะเฮ้บะเฮ้แล้ววันนี้นะคะแน่นอนค่ะเราอยู่กับรายการตั้งห้องอะไรกับซองอะไรกับซองอะไรกับซองอะไรกับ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 เครื่องนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะหลายๆคนรอคอยนะคะกับการไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองนะคะเป็นวินเทจเป็น second hand ซึ่งหลายๆคนที่รอคอยกันมานานว่าอยากให้พี่สไปรท์เนี่ยไปเดินอีกไปเดินตลาดมือสองไปร้านมือสองอีก วันนี้นะคะเราก็ทำตามคำขอร้องทำตามการรอคอยในวันนี้ โดยการไปตะลุยตลาดปาทาวีคอนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะขอเพิ่มพลังให้ชีวิตนิดนึงโดยการดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งที่ไปเลือกนั่นก็คือนี่เลยจ้า เนสกาแฟ Blend and Brew นั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือสูตร Rich Aroma นะคะ มีกาแฟ สองสายพันธุ์ด้วยกันนั่นก็คือ Arabi และ Cabi ค่ะ แล้วก็ Robusta นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าทำให้เรานะคะ พอดื่มเสร็จปุ๊บ โอ้โห อร่อยหอม กลมกล่อม แล้วก็มีพลังต่อในการไปช้อปปิ้งค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ลืมไปค่ะ ซองเปล่ามีค่าตอนนี้นะคะ เนสกาแฟเขามีแคมเปญค่ะ แจกหนักแจกทองเลยนะคะ หนึ่งร้อย วันทอง หนึ่งพัน เส้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าซองเปล่ามีค่า เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งไปนะคะ ตอนนี้นะคะของไปเนี่ยสะสมโอ้โหไว้เยอะแยะมากมายแล้วนะคะสำหรับซองเปล่า ครบ ห้า ซองเท่านั้นนะคะ คุณก็สามารถร่วมสนุกกับแคมเปญนี้ด้วยกันค่ะ ใครที่เป็นคอกาแฟแบบสไปรท์นะคะ และสนใจก็ทำตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงสะสม เนสกาแฟ Blend and Brew รสใดก็ได้นะคะ หรือจะเป็น เนสกาแฟอเมริกาโน่รสใดก็ได้ หรือ เนสกาแฟลาเต้รสใดก็ได้นะคะจำนวน ห้า ซอง เย็บติดกันนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ด้วยลายมือนะคะ ลงบนกระดาษ แล้วก็แนบติดมากับชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์จำนวน ห้า ซอง และส่งมาที่ตู้ปนสองสอง ปนจภาษีเจริญ กรุงเทพ หน หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ เพียงแค่นี้ก็มีสิทธิ์รับรางวัลได้แล้วค่ะ เนสกาแฟเขาแจกทุกวันค่ะสร้อยคอทองคำทองคำก้อนและรางวัลใหญ่แจกทุกเดือนแก้วทองคำรวมมูลค่าทั้งสิ้น สิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาท ระยะเวลาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราเราวาร์ปกันไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์กันก่อนเลยส่วนในระหว่างทางกลับนะคะเราก็จะแวะหยอดไปรษณีย์ร่วมรุ้นกับแคมเปญของเนสกาแฟกันค่ะตอนนี้ไปปัฐวิกรณ์กันก่อนเลยจ้า ตอนนี้นะดิฉันก็ได้ว่าขี่จักรยานนะคะลดโลกร้อนนะคะมาถึงตลาดปัฐวิกรณ์แล้วซึ่งตอนนี้นะได้ด้านหลังตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นโซนใหม่เลยทีเดียวนะคะเพิ่งสร้างเสร็จได้สามเดือนนะคะเรียกได้ว่าเป็นอยู่ในร่มนะคะฝนตกหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะวันนี้เนี่ยอยากได้ออกเป็นแนวซัมเมอร์หน่อยที่เหมาะกับอากาศในช่วงนี้และที่สำคัญเลยคือเรามีโจทย์ให้ว่าถ้าต้องใช้เงินเพียง หนึ่งพัน บาทเราจะได้อะไรไปบ้างในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่สำคัญเลยใครที่เป็นแฟนของอาจารย์นกนะคะก็จะอยู่ด้านหลังนะคะย้ายมาจากฝั่งนู้นนะคะที่อยู่ด้านหน้าเนาะเมื่อก่อนที่เราไปช็อปกันในคลิปแรกนะคะ ก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านหลังนี้แล้วแต่ว่าในเส้นทางระหว่างที่จะไปหาคุณนกนั้นก็ยังมีร้านรวงที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันเลยว่า หนึ่งพัน วันนี้เราจะได้อะไรบ้างค่ะไปดูกันเลย คือความตั้งใจของการหาเสื้อผ้าในวันนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้าที่เป็นใส่ในหน้าร้อนได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่าคราวที่แล้วมาเนี่ยได้เสื้อผ้าที่เป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็น ใส่ในหน้าหนาวใส่ที่เชียงใหม่นะแต่วันนี้เนี่ยพอเรามาเป็นแฟชั่น summer แบบนี้ก็ตั้งใจนะคะที่จะหาอย่างอันนี้ก็ตัวละ ห้าสิบบาทราวนี้ราวนี้ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สวยเป็นแบบเป็นเป็นเสื้อผ้าที่ผ่านการลงนาหน้าทองแล้วอ่ะอันนี้สวยอยู่นะสบายสบาย อย่างที่บอกไปนะคะว่าเสื้อผ้ามือสองเหล่านี้ที่เราจะซื้อไป ก่อนนำไปสวมใส่ในชีวิตประจำวันนะคะเราก็ต้องนำไปทำการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนกันก่อนนะไปซักให้สะอาดก่อนนะคะความสะอาดต้องมาก่อนซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเป็นร้านที่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อใส่สบายๆเป็นงานชีฟองอะไรอย่างนี้ เป็นเนื้อผ้าแบบ ใส่สบายๆสีชมพูแป่นสาวผิวสีเข้มใส่ก็สวยเลยนะสีเนี้ยสดๆไปเลยเก๋ๆเอาไว้ก่อนนี่ก็สวยเป็นสตินใส่กับ ใส่ในกางเกงไปทำงานได้เลยอันนี้ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นแบบผ้าที่เป็นเป็นงาน คอปกแบบนี้เนี่ยไปจะเลือกจากลายแล้วก็จากเนื้อผ้านี่แล้วนี่ก็เจอนี้ด้วยค่ะคุณแม่เจนนิเฟอร์โลเปสลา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  on the floor นี่ Shein Shein นะก็มีนะ นี่นี่ก็ Shein ไปแล้วซึ่งเจโรดิฉันก็จะเอาไว้เป็นทรงปีกค้างคาวกุ้มนี่ เจโรหนึ่งจบ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาจารย์นกและก็ครูนกกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันว่าวันนี้นะคะในกองนี้สไปรท์จะได้อะไรบ้างเราไปลุยในร้านอาจารย์นกกันเลยค่ะไป อันนี้จะเหมาะกับคนแบบ สาวหวานๆออฟฟิศได้เลยนะคะ สวยเลย โอ๊ย ลายนี้สวย เฮ้ย นี่ เป็นแบบ นี่มันในลุค ลาย เจนนิเฟอร์โลเปส ลายสวยๆเนาะ สีเหลืองมัสตาร์ดน่ารักน่ารัก <laughs> เจอ เจนนิเฟอร์โลเปสอีกแล้ว อ่ะสำหรับร้านคุณแม่นะคะร้านเดียวห้าชุดไปเลย ร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทห้าชุดห้าเสื้อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ หกสิบบาทนะ โอ้ยเสียดายใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้อะแม่ ใส่ไม่ได้อะแม่ นี่คือข้อดีของการเตรียม ใส่วัดมาเห็นไหมเราจะรู้เลยว่าเราใส่ได้หรือไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียใจทีหลังหรือเสียได้เงินทีหลังคืออีกนิดนึงเมื่อกี้คือสามแปดและนี่คือเอ้ยสามหกและนี่อกคือสี่สิบก็คือเหมือนแน่นออกแอะ มันเยอะออก อุ้ยสวยนะ อันนี้ก็อันนี้อาจจะใหญ่ไป สิบบาท สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะ อยากได้อ่ะมันสวยอ่ะ นิดนิด <laughs> ทั้งร้านอันนี้แม่ค้าเคลมไหมว่าทั้งร้านถูกหมดเลยมีแม่ค้าอย่างเดียวที่แพง วาซาน <laughs> โอ้โหตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าได้ของมาเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวตื่นเต้นตอนนี้คือรอไม่ไหวเดี๋ยวใจอยากไปดูว่า finish look ใส่ออกมาเป็นยังไงแล้วใส่ได้ไหมนะคะเดี๋ยวขอแวะนะคะไปรษณีย์เพื่อจะไปส่งเนสกาแฟกันก่อนเลยค่ะไปกลับบ้านโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ช้อปปิ้งที่ตลาดปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไปทานข้าวกันมาจนค่ำแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปแวบส่งไปรษณีย์ที่เดอะสตรีทกันนะคะร่วมกับแคมเปญของเนสกาแฟนะคะที่จะได้มีสิทธิ์ รับทองกันเพื่อจะได้โชคดีกับเขาส่งก่อนที่จะไป finish look กันว่า like ชุดวันนี้ที่ได้จากตลาดปัดจะไปก่อนออกมาจะเป็นอย่างไรกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ คุณสามารถร่วมแคมเปญนี้ได้นะคะ ส่งได้เลยไปรษณีย์ทั่วประเทศไทย ใครที่ทำงานดึกนะคะ ก็มาส่งที่เดอะสตรีทนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆเพียงสะสมครบห้าซองนะคะ ก็สามารถ จะเป็นผู้โชคดีได้รับทองได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปดูว่า like finish look จะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Do you wanna dance?
สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบสินค้าเสื้อผ้าวินเทจนะคะสินค้าเสื้อผ้ามือสองหรือว่าอย่างสไปเองเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยใช้เสื้อผ้าเยอะหลากหลายโอกาสเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราลดต้นทุนได้ก็ดีนะคะอย่าลืมนะคะซองเปล่าของเนสกาแฟก็มีค่าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งนะคะเก็บรวบรวมไว้ครบห้าซองปุ๊บนำไปส่งไปรษณีย์คุณก็จะมีสิทธิ์รับทองได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการแต่งอองรายการซองเครื่องก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยว่าวันนี้นะคะทำตาม feedback ของแฟนๆ ที่อยากจะเห็นไปไปเดินตลาดมือสองแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีครับ ปังปัง ปัง